เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่ใน bestevil รายการแห่งความชั่วร้ายอยู่กันในเกม Seven Knights นะครับอ่ะวันนี้ก็มาใช้อัศวินแนะนำกันอีกแล้วนะครับ ก็อัศวินแนะนำลงมังกรนะครับ ก็ อ่าวันนี้หรือว่า patch นี้เขาเรียกอะไรวะ ช่วงนี้เออสามสองสามวันนี้มัน เป็นตัวของเซร่านะครับอ่าใช้เซร่าก็ใช้เซร่าตอนนี้เซร่าของผมก็มีอยู่พอดีปั้นอยู่พอดีก็ เวลสี่สิบอย่างที่เห็นนะครับ นี่เห็นไหม อ่า ก็คิดว่าตอนที่เข้าไปเล่นในถ้ำมังกรนะครับ ก็จะได้ อ่าบวก buff พลังโจมตีนะครับสามร้อยแล้วก็ ก่ออีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มี buff เพิ่มเติม เพิ่มตามขีดจำกัดก็น่าจะเพิ่ม อ่าสักห้าร้อยแล้วมั้งคิดว่านะเพราะมันน่าจะเพิ่มเนี่ยมันเขียน buff เพิ่มเติมจะได้รับ อ่า ตามขั้นข้ามขีดจำกัดของอัศวิน ซึ่ง ผมข้ามไปห้าขั้นใช่ไหมเออถึงว่าสี่สิบก็น่าจะได้สักห้าร้อยบวกกับสามร้อยก็กลายเป็นแปดร้อยเดี๋ยวมาดูนะครับว่ามันจะแปดร้อยจริงๆหรือไม่มา ก็ตัวที่จะใช้ในวันนี้ก็ ในทีมนะในทีมคิดว่าทีมเดียวก็เอาอยู่แล้วก็เอาทีมแรกก่อนแล้วกันนะ ก็มีเฟิงเยี่ยนเป็นตัวตีหลักนะครับ แล้วก็มีคาม่าไอ boost damage ส่วน ปาสกาก็ใส่ไปแบบนั้นเพราะยัง <laughs> ไม่มีตัว ส่วนตัวต่อไปก็เป็นอ่ะตัวอัศวินแนะนำนั่นก็คือเซร่านั่นเองเดี๋ยวผมจะลองไปใช้ดูว่านอกจาก อ่า damage fix damage อะ damage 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 ย่อยของมันอะ damage จริงๆอะอีกอันหนึ่งที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ว่ามันจะแรงเท่าไหร่นะครับอ่าหลังจากมี buff อัศวินแนะนำไปแล้ว ส่วนตัวที่สุดท้าย คารอนครับเอาไว้กัน stun ของมังกรนะครับ มาลุยกันเลย ค่ะก็ใส่เซร่าเป็นอัศวินแนะนำนะครับผม เดี๋ยวผมมาลองอดู skill เซร่าก่อนแล้วกันนะ อ่ะปาสคาวเสือก buff ซะแล้ว อ่าพ่นไฟแล้วมังกร เดี๋ยวดู skill บนเซร่านะครับ fix damage โอ้โหดูขนาดเฟิงเยี่ยนตีธรรมดานะครับหกหมื่นกว่า นี่ครับจัดไปแล้วครับ เท่าไหร่เท่าไหร่โอ้เหมือนว่าจะ fix damage ไป สองพัน แล้วก็ข้างหลังนั้นนะครับ ที่เป็นเลขซ้อนๆอยู่น่าจะสักหมื่นกว่านะครับ ก็ไม่แรงเท่าไหร่ แต่ตัวที่แรงนี่แหละ นี่โอ้โหโอ้โหโอ้โหสองหมื่นกว่าขนาดท่าดาบสุดยอด นี่ครับท่านี้ ภูมิใจนำเสนอ <laughs> เห็นไหมคุณผู้ชม แรงแรงสัสสัส ตายแล้วครับ กี่วิเนี่ย เอ้ย ไม่มันแรงงี้อะ ไม่แรงงี้วะ สองแสนกว่าคุณผู้ชม ก็โอ้โห กี่วินาทีเองเนี่ย เออ เดี๋ยวเพิ่งเริ่มอัดคลิปมา กูจะจบคลิปแล้วเหรอเนี่ย ไวชิบ ไวชิบเป่ง <laughs> จบแล้วเหรอเนี่ย สามนาทีเอง เพิ่งอัดคลิปมา อะไรวะ นี่ครับ ก็เห็นแล้วยังครับว่าการใช้อัศวินแนะนำมันดีเยี่ยงไรนะครับ สำหรับสู้กับมังกรตัวเองเท่านั้นนะครับ อ่ะ ก็มังกรเพื่อนนี่ก็ อดทนสู้กันต่อไปนะครับ อ่า มังกร มังกรธรรมดา อันนี้มังกรอเวกนะครับ ก็จะได้ของ ก็ไปรับของนะครับ นี่ครับ เขามังกร ชิ้นส่วนแล้วก็ วิญญาณมังกรนะ รับโอเค ก็ตอนนี้ผมกำลังสั่งสร้างอยู่ด้วยครับ สั่งสร้างนี่ครับ เสื้อเกราะมังกร เลขหนึ่งวันยี่สิบเอ็ดชั่วโมงนะครับ นะ ก็สะสมไปเรื่อยๆ ฟาร์มของไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวตัวก็โหด อ่า เออ ตอนนี้มันมี buff อะไรวะ เอ้ย ไม่ใช่ มันเป็นเหมือนอีเวนต์หรือเปล่า เพิ่มอัตราการอัปเกรด critical นะครับ ก็ไม่รู้มา มาได้ยังไง อันนี้งงเหมือนกัน ก็ไม่ได้เขียนอะไรไว้นะ เออ เดี๋ยวลง arena โชว์ดีกว่า อ่า ยังอยู่ดอกเดียวโอเค ดอกเดียวก็เอา เดี๋ยวมาดูนะครับ arena ช่วงนี้ผมรู้สึกว่ามัน ขึ้นยากมากเลยอ่ะ มันชนะยาก เหมือนมันสุ่มในคนโหดๆที่ไม่เข้ากับระดับเรามา อันนี้ก็ต้องรอดูไปครับ ติด โอ้โห ติด stun stun สี่ครับคุณผู้ชม สุดยอดไหม เหลือแทโอตัวเดียว ดีแล้วลิงตายก่อนเพื่อน มันได้ไม่ต้อง เต็มสวนสัตว์ stun มาไม่ติดหรอก มีสไปเว้ย ไอขอปุชู แรงครับตอนนี้แรง นั่นคริสเหรอ คริสตายแล้วผม เหลือ เอ้า เลือดเพิ่ม ชิบหาย มีคริส แถวตายแล้วครับ ภาวนาให้คาม่าเร่ง turn ครับ คาคาม่าเร่ง เอาเร่งเออ โอเค เร่งก็เร่งไป แต่เหลือกี่พลังนี่หว่า ของเขาซอมบี้สามครับ ก็ ซอมบี้เยอะเกินไปก็ไม่ดีนะครับ เป็นการเสียเปรียบโดยสิ้นเชิงเลย โดนเร่ง turn รัวๆ ตอนนี้ไม่มีท่าเร่ง turn แล้ว ต้องยื้อเท่านั้นครับ ที่ของโลก อ่า ลินก็สลับตำแหน่งไป ไม่ ไม่เกิดอะไรขึ้นเลย ถ้าตัวอื่นไม่ตายก่อนก็ชนะอยู่ เพราะว่ากี่พลังเราตายก่อนไหมเมื่อกี้ รู้สึก ตัน ไม่ติดตันว่ะ มีแต่คาม่าครับที่เร่ง turn ได้ครับตอนนี้ อันนี้ก็ skill ไป ไม่เข้าครับ ซอมบี้ skill นี้ไม่ได้เร่ง turn อะแค่ทะลุ buff อ่ะ ลินจัดไป เปีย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  อืม ลินตายเรียบร้อย ก็คิดว่า ชนะนั่นแหละ เออ ชนะนั่นแหละ เพราะคาม่ายังยืนอยู่ อีกอย่างเซร่าก็ยังอยู่เลือดเต็มเลย เพิ่งพูดว่าเลือดเต็มเลือดจะหมดแล้ว สวยแล้ว เออ เร่ง turn จบ เคลียร์ครับ เคลียร์ เรียบร้อย สองพันหนึ่งหรือเปล่า เอาค้างค้าง อะไรวะค้างเฉย ค้างทำไม ค้าง ค้างครับคุณผู้ชม เอ้า ไม่ออกอะไรด้วย อะไรวะเนี่ย เกิดอะไรขึ้น เกิดอิหยังขึ้น โอ้ย โอเคครับคุณผู้ชมก็เป็นว่าลง arena มา ให้เอ่อเล่นๆนะครับ เอาเป็นว่าก็เรียบร้อยลงอัศวินแนะนำนะครับ ก็เป็นว่าดีมากๆเลยครับ ใครที่ ยังไม่ได้ อ่าเล่นนะครับ อีเวนต์ของไอ อัศวินแนะนำของสัปดาห์นี้นะครับ ก็ไปเล่นกันได้นะครับ ใช้ตัวเซร่านะครับ ผมคิดว่าหลายคนที่มีโอกาสใช้ใบเลือกเลือกเซร่ามาแน่นอน ก็น่าจะมีอยู่แล้วแหละ ก็เอามา เพิ่ม buff ในการตีมังกรเอาเวกได้นะครับ ก็จัดไปเลยครับ เออ เรียบร้อย มันเป็นอะไร เน็ตหลุดเหรอ เน็ตหลุดอีกแล้วครับ เออค้างไป โอเคครับ คุณผู้ชมครับ ก็สำหรับวันนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ค้างแล้ว ก็ถ้าเกิดเป็นประโยชน์คุณผู้ชมหรือคุณผู้ชมชอบแล้วก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe ผมด้วยครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย อู้บ๊ายบาย ค้าง ไม่นะ